สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือบูธ NETA ในงาน MOTOR SHOW และเขามีตัวเด็ด NETA S มาโชว์รวมถึง NETA V ก็มาโชว์ในงานด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน แน่นอนครับว่า NETA S ที่เราเคยพรีวิวไปก่อนหน้านี้ระดับ flagship ของทาง NETA เขาก็มีมาโชว์เช่นเดียวกัน ประตูไฟฟ้าปีกนกแบบนี้นะครับแน่นอนว่าคันนี้เป็นรถ NETA ที่สวยมากๆ คันหนึ่งแพลตฟอร์มใหม่หมด การดีไซน์ใหม่หมดทั้งนอกและก็ภายใน สมรรถนะ0ถึง100แค่ 3.9 วินาทีเท่านั้นมอเตอร์คู่ มันเป็นรถที่น่าสนใจ แต่จะเข้าไทยเมื่อไหร่ก็ต้องรอรุ้นรวมถึงราคาจะประมาณไหน เพราะว่าตัวรถเนี่ยใหญ่กว่าพวก Accord หรือว่า Camry ซะอีกนะครับ ใครอยากดูตัวจริงก็มาได้ที่งาน MOTOR SHOW นะครับผม 22 มีนาคมนี้แล้วยังไงก็มาส่องคันจริงกันได้บอกเลยว่าคันจริงเนี่ยสวยมากๆ ส่วน NETA V รวมถึงรุ่นอื่นๆสีอื่นๆก็มีมาโชว์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนรถที่พร้อมขายพร้อมเปิดจองแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ คือ NETA V นั่นเอง คันนี้ 549,000 บาท สเปคที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ 380 กิโลเมตร NEDC ก็เราเคยรีวิวกันไปเยอะหลายรอบและสเปคคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ในงานนี้เขาก็มีมาโชว์การตกแต่งพิเศษนะครับ3สี 3 สไตล์ คันนี้สีชมพูน่ารักน่ารักซากุระพิงค์นะครับ ก็ตกแต่งแบบหวานๆเนาะมีการเล่นโคมไฟสีชมพูนิดนึง แล้วก็ตัวมาสคอตของทางแบรนด์ NETA นะครับ ก็คือตัวเหนือจ่ายนะครับ นี่เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานก็มีการตกแต่งเขียนก็ถือว่าเป็นแนวแบบ street street แต่ก็ยังมีความน่ารักตามสไตล์สีชมพูกันอยู่ รวมถึงคันสีขาวนะครับก็มีมาโชว์ ซึ่งต้องบอกกันตรงว่าภาพรวมของบูธ NETA เนี่ยก็มีความอลังการเยอะขึ้นมากๆ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยดู นี่การตกแต่งไฟ LED และคันนี้สีขาวนะครับ เล่นสีขาวดำแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้คือเป็นมาสคอตของ NETA ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยคือมันเรียกภาษาจีนเนาะแต่เขาเขียนว่าประมาณเหนือจ่ายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกไหม ก็เป็นรถที่เน้นการตกแต่งนะครับ เอามาโชว์เป็นหลักแล้วกันไม่ได้มีขายลายนี้จริงๆ ทั้งสีขาวหรือว่าสีเขียวคันนู้นนะครับเนี่ยก็จะเห็นมาสคอตการตกแต่งที่แตกต่างกันไป ในตัว NETA V ทั้ง 3 สี 3 สไตล์ 3 เอกลักษณ์ ซึ่งแล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าชอบรถสีไหน แน่นอนครับว่านอกเหนือจาก NETA V เนาะสำหรับคุณลูกๆนะก็มี NETA Kid นะครับก็มีมาโชว์มาให้สัมผัสตัวจริงกันได้ในงานเนาะก็เป็นรถสำหรับเด็กๆรองรับได้ประมาณ 30 กิโลนะครับก็เหมือนจะเคยเปิดจองไปแล้วรอบนึงแต่ถ้าใครสนใจอยากดูตัวจริง หรือว่าสนใจจริงๆเนี่ยลองติดต่อพนักงานที่นี่กันดูได้ว่าจะเปิดจองเมื่อไหร่หรือว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็น่ารักเนาะดีไซน์นี่คือ NETA S ย่อส่วนเลยนะครับสีชมพูแล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะเฮ้ยน่ารักมาก และตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ผมชอบนะคือมีการบอกเลยว่าถ้าชาร์จไฟของ NETA V เนี่ยถ้าเป็น DC เนี่ยประมาณ 30 นาที 50-80%ส่วนไฟ AC ที่เป็น wall box นะครับ Type 2 เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงเนาะ0ถึง 100%นะครับ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยเป็นข้อมูลที่คนทั่วไปเขาอยากรู้ว่าถ้าชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่างกันประมาณไหน AC กับ DC นะครับ ก็เป็นข้อดีของบูธ NETA ที่เขาใส่เข้ามาแล้วกัน นี่ก็มีน้อง NETA สีน้ำเงินนะครับ ก็มีมาโชว์ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนสเปคราคารวมถึงโปรโมชั่นเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงกับก่อนหน้านี้เนาะก็สามารถเปิดจองได้แล้วก็ราคาก็ยังคงเท่าเดิมอยู่ 549,000 มีประกันมี wall box ต่างๆ ให้มา แล้วก็ในงานเหมือนมีแถมดูหนังออนไลน์ วิวได้ฟรีได้ด้วยนะครับ 3 เดือนแล้วก็ลองติดต่อกันดูแล้วกันเมื่อใครที่มางานนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนาะถ้าใครมางานมาที่บูธ NETA เนี่ยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย NETA เขาจะขายเหรอ หรือว่านี่เป็นแบรนด์ NETA ไหมนะครับ ต้องบอกตรงๆว่านี้เป็นแนวคิดที่เขากำลังศึกษาอยู่ว่าจะทำรถแนวนี้ออกมาเพื่อ commercial ขนาดเล็กไหมนะครับ ไว้ขนของหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่แบบคน SME เล็ก ๆ ใช้ขนของไปซื้อของซื้อขายต่างๆ อันนี้เป็นแนวคิดที่ดี แต่ยังไม่ได้มีแนวคิดว่าจะขายเมื่อไหร่ NETA จะทำตอนไหน หรือว่าการออกแบบเนี่ยเป็นยังไง แต่มันเป็นรถบรรทุกที่ อันนี้หลายๆคนก็ชอบนะ คือแบบไปตลาดนัดไปเปิดท้ายขายของเนี่ย อันนี้ดูดีมากๆ ถ้า NETA ทำออกมาในอนาคตดีไซน์ดีๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก ผมว่าไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแนวคิดที่เขาเอามาโชว์แล้วกัน ซึ่งในบูธ NETA นะครับเขาก็มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะ เป็นแบบเหมือนสะสมแต้มแล้วก็มาสุ่มรางวัลเอานะครับ อันนี้ก็มีตู้ คีบด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ฝีมือใครแล้วกันว่าได้ประมาณไหนเนาะกดอ่ะอย่างนี้ปึ๊บ โดนไม่โดนนะครับ นี่ ก็ไม่โดนนะครับยังไงก็ใครมาก็ลองติดต่อดูนะครับว่าถ้าร่วมกิจกรรมครบทั้งหลายฐานเนี่ยมีการได้ของรางวัล หรือว่าถ้าใครเป็นเจ้าของ NETA เขามีของพิเศษมาให้ด้วยลองติดต่อกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครมาเล่นก็ดวงดีนะครับ ได้ของไปได้นะครับ นี่ ลูกบอลกลมๆนะครับ ซึ่งก็เป็นหมอนแบบนี้หมอนลมเนาะก็น่ารักน่ารักก็ยังไงอย่าลืมมาเล่นกัน และคันนี้นะครับ NETA V สีขาวที่เราคุ้นเคยกันนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งเฮ้ยเปลี่ยนชุดแต่งเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่อันนี้คือเขาไม่ได้มาขายในบูธนี้เนาะเพราะเป็นชุดแต่งแบบ third party ของทางลุมก้าใครสนใจก็ไปติดต่อลุมก้าเป็นเพิ่ม part เอาเองได้นะครับ ก็มีหลากหลายส่วนว่าจะเอาแบบ 4 ชิ้น 6 ชิ้น หรือว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ต่างๆ แต่อันนี้ผมมองว่าเปลี่ยนและรถดูสปอร์ตดูดุดันขึ้นเยอะมากและรถเนี่ย ไม่สูงเท่าแบบเดิมด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมว่าทำให้ดีไซน์ภาพรวมของ NETA V เนี่ยดูลงตัวขึ้นมาก รวมถึงด้านท้ายรถก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าด้านหลังก็มีการตกแต่งชิ้นสปอยเลอร์หลังสีดำขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงการตกแต่งไฟท้ายตรงนี้ให้เป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งจุดนี้การใส่ชิ้นนี้เข้ามาทำให้ไฟท้ายมันดูดีขึ้นเยอะมากนะครับเฮ้ยจุดนี้ผมว่าโอเค รวมถึงชุดกันชนล่างที่มี diffuser การตกแต่งต่างๆ ก็ถือว่าแนวสปอร์ตขึ้นชัดเจน สีขาวตัดกับสีดำแบบนี้ค่อนข้างโอเค รวมถึงราคาก็ประมาณหมื่นกว่าบาท 15,000เนาะก็มีหลากหลายออปชันให้เลือกซื้อก็ติดต่อที่ทางรุมก้าได้นะครับ เป็น third party และอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้รับการติดต่อ หรือว่าคนที่มี NETA V อยู่เนี่ยแล้วก็มีการติดต่อกันล่วงหน้า รับกระเป๋าแล้วก็สุ่มจับของสัมมนาคุณได้นะครับ ว่าจะเป็นอะไรมาสุ่มเล่นกันได้ แต่ถ้าคนที่มาร่วมบูธหรือว่าคนลูกค้าใหม่ๆ หรือว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็มีกิจกรรมตามฐานที่ผมไปจับ lucky draw ตัวลูกบอลเมื่อกี้มาเนาะก็มาเล่นกันได้ว่าจะจับได้ไหมนะครับ มี 3 ฐาน 3 กิจกรรม ก็มาลองเล่นกันดูแล้วกัน ใครมาตรงนี้ก็มานั่งพักกินกาแฟกินขนมกันได้นะครับสำหรับลูกค้าต่างๆ ก็ถือว่าเยอะแยะพอสมควรเนาะในบูธ NETA V บอกเลยว่า เป็นการพัฒนาที่ผมเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเทียบกับบูธปีก่อนๆเนี่ย NETA V เขาใหญ่ขึ้นทำดีขึ้นแล้วก็บอกเลยว่าตลาดประเทศไทยเนี่ย NETA V NETA เองลุยเต็มที่แน่นอนครับ ในอนาคตก็จะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในบูธ NETA ที่ MOTOR SHOW นะครับก็มาสัมผัสมาดูรถทั้ง NETA V ที่ขายจริงพร้อมจอง NETA S และก็แนวคิดตัว Mini Electric ตัวรถ SME ขนของขนาดเล็กและกัน ใครมาก็อย่าลืมมาแวะที่บูธ NETA นะครับ บอกเลยว่าจัดได้ดีสวยงามขึ้น แล้วก็ของมาโชว์เยอะขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ